เอาไปให้คืนเอาไปกิน เออ อะไร โอ้ย ให้คืนเออเอาเอาใครยอมใครเอา โอ้โหย เฮ้ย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  เป็นถึงขนาดนี้ทุกวันนี้นะ เอาไป เออ ให้ไปกินไม่ให้ไปโยนห้ามคืนโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่เอาก็ไม่เอาเอาไปเจ๊บัวไม่กินอารมณ์บดี ลูกชายผมวันนี้อารมณ์บดีอ่ะนี่ก็ไม่กิน เออ ว่ากินโอ้ บอกแม่ เอฟ ซี ฟ้องแม่ก่อน ไม่กิน อืมอันนี้เขียวกินได้อยู่ ไม่ใช่ว่าเลือกนะ ไม่ใช่ว่าผมเลือกนะ แต่ว่าผมกินไม่ได้แม่แม่ อืม ผมไม่เลือกหรอกไม่กินอืม ว่าแซบ นี่ก็บ่กินอืมว่าแซบ ยังยัง ยังไม่เอามาให้ใหม่อีก นี่อันนี้เขียวๆอยู่แล้วลูกกินไหมโอ้โอ้เอาไปกินเอง